มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จันทบุรีผวาคลัสเตอร์พ่อค้าพลอยชาวแอฟริกัน เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมนะคะผู้สื่อข่าวรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี พบว่าในช่วงนี้ยังพบจำนวนสถิติผู้ติดเชื้อจากการคัดกรองเชิงรุกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะในระหว่างวันที่ 6-8 พฤษภาคม 64 จังหวัดจันทบุรีได้มีการพบคลัสเตอร์ใหม่จากการตรวจพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นกลุ่มพ่อค้าพลอยชาวแอฟริกาทั้งหมดค่ะ โดยข้อมูลล่าสุดนะคะศูนย์ควบคุมโรคติดต่อจันทบุรีได้รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 วันที่ 9 พฤษภาคม 64 นะคะพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม 36 รายจากการตรวจคัดกรองเชิงรุกในกลุ่มชาวแอฟริกัน 18 รายนะคะกลุ่มชาวไทย 18 รายส่งผลทำให้ขณะนี้จันทบุรีนะคะมียอดผู้ติดเชื้อสะสม 442 รายรักษาหายแล้ว 148 รายค่ะ โดยสรุปสถานการณ์กลุ่มคลัสเตอร์ใหม่พ่อค้าพลอยชาวผิวสี ที่ติดเชื้อโควิด -19 ในจังหวัดจันทบุรีนะคะข้อมูลจากสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีแจ้งว่า คนผิวสีที่กักตัวอยู่ติดเชื้อโควิดเพิ่มเติมระหว่างวันที่ 6-9 พฤษภาคม 64 รวม 4 วันมีคนผิวสีนะคะติดเชื้อโควิด -19 จำนวนทั้งสิ้น 109 คน แบ่งเป็นชาวผิวสีสัญชาติต่างๆประกอบไปด้วยสัญชาติกินีสัญชาติมาลีสัญชาติโกดิวัวและสัญชาติแกมเบียแบ่งตามที่อาศัยอยู่ที่ชุมชนนิวออร์ลีนชุมชนซัฟฟลายชุมชนหมู่บ้านศิลาพร 1 และ 2 และหมู่บ้านสายทองไพรินเฮาส์อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ ขณะที่สาธารณสุขยืนยันเชื้อที่ตรวจพบใหม่ในกลุ่มคลัสเตอร์ใหม่นี้นะคะไม่ใช่สายพันธุ์แอฟริกาหรือว่าอินเดียนะคะ โดยวันนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นำห้องตรวจปลอดเชื้อเคลื่อนที่พร้อมด้วยทีมบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลพระปกเกล้า ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลสองพี่น้องได้เร่งตั้งจุดคัดกรองเชิงรุกในกลุ่มชาวแอฟริกันตลอดจนชาวจันทบุรีที่ติดต่อค้าขายกับชาวแอฟริกันจำนวน 250 คนณศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดใหม่เมืองจันทบุรีในการเร่งป้องกันแล้วก็หยุดยั้งการแพร่ระบาดค่ะ ขณะที่มิสเตอร์ซีเซ่ผู้นำชาวแอฟริกันเปิดเผยว่าสาเหตุที่มีการระบาดของเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มพ่อค้าพลอยชาวผิวสีจำนวนมากเกิดจากมีพ่อค้าพลอยชาวผิวสีบางส่วนได้รับเชื้อจากผู้ที่มาค้าพลอย และจากนั้นได้มารวมกลุ่มทำละหมาดในช่วงประเพณีถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ทำให้เชื้อแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วค่ะทั้งนี้รู้สึกเสียใจที่สร้างภาระปัญหาให้กับชาวจังหวัดจันทบุรีเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบขณะนี้ได้มีการแจ้งให้พ่อค้าพลอยชาวแอฟริกันในจังหวัดจันทบุรี ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ให้ปฏิบัติตามข้อกำหนดของพรก.การแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด โดยให้กักตัวอยู่ที่บ้านตลอด 14 วันและงดการรวมกลุ่มละหมาด โดยให้ทำอยู่ที่บ้าน ส่วนพ่อค้าพลอยชาวผิวสีที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพหรือว่าจังหวัดอื่นๆนั้น ให้งดการเดินทางมาที่จังหวัดจันทบุรี โดยให้อาศัยอยู่ถิ่นพำนักนั้นต่อไป อย่างไรก็ตามนะคะ อย่าลืมป้องกันด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและหมั่นล้างมือบ่อยๆ งดเดินทางไปสถานที่เสี่ยงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ